พี่น้อง มื้อนี้แม่น้อยเพิ่นมาโชว์ฝีมือแกงหน่อไม้เด้อ
พี่น้องสุผู้สุคน
มืดเนาะ
กำลังแกงพี่น้อง
เด้ เออ
ต้องเปิดดอกไฟ
กำลังแกง
กำลังแกงหน่อไม้
คือบ่ปิดดอกไฟเนาะ
บ่แล้ว
มันมืด
ปิดดอกไฟแล้วมันแฮงมืด ต้องไต้เด้ ต้องไต้ไฟ
เนาะ
เฮ็ดโอตู้อะเด้อ
โอตู้อะ เหนียวข้าวเบื่อ
เด้อพี่น้อง
บ่เค็มเนาะ
แกงหน่อไม้
บ่เค็มเนาะ
แกงหน่อไม้ใหม่ หน่อไม้สดๆ สับมาแต่ต้นนาง
บ่ได้ใส่เกลือเลย
เฮือนนางอ้นเพิ่น เอามาแกงซุ่มกันอยู่เฮือนแม่
อ่ะ กินมา
แกงหน่อไม้
หลานสิ
จ้าเอกครับ เอ้ย
สบายดี
อาตีน้อย อาตีน้อย
สงสัยเพิ่นสิอยากนอนอยู่บ่เนาะอ้นเนาะ คือว่า
อาตีน้อย โอ้ย บ่มีอู่แขนนะ
บ่มีอู่แขน
อาตีน้อย อาตีน้อย เฮ้ย
กินแกงหน่อไม้ได้เฮา
เฮ้ย
ซื้ออู่มาไว้อยู่นี่อันหนึ่งเนาะ
เออ
เอาอู่มาแขวนในตารางเลยเด้
ซื้อมาไว้นะ
โอ้ย โอ้ย โทษ โทษ นี่เด้เครื่องแกง เครื่องแกง อันนี้แม่มอนซื้อมาจากตลาด เตรียมถาซื้อเพิ่น มีผักแว่นกินกับ แล้วก็มีผักอิหยัง มีเห็ดหยัง เอาลงแล้วบ่ เห็ดอิหยังนะ เออ
เอาลงหมดแล้ว
เออ เอาลงหมดแล้วบ่ เห็ดอิหยังนะ เอ้ย ออกมาข้างนอกสิพากันกินอยู่ตูบนี่แหละ ซุ่มกันอยู่นี่แหละ นัดลูก แม่มอนก็เตรียมหุงข้าวเจ้าไว้ถ่า หุงข้าว หุงข้าวเจ้าไว้ถ่าฮ้อนๆ พากันนั่งกินอยู่ตูบเย็นสบาย
ลมเนาะ
มื้อนี้ฮ้อนอยู่แต่ว่ามีลม เด้ แม่น้อยเพิ่นเอารถเพิ่นมา มากับนางอ้น แล้วเรียบร้อยพี่น้อง เฮ้ย เป็นตาแซ่บเสียแล้ว
โอ้ ตัวได้ เอามาซิมมึงนะ
โอ้ ตัว โอ้ ตัว
เห็ดเผาะได้นี่นี่
อ่ะ ตักมา ตักมา
เนาะ
ตักแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ใส่ถ้วยเต็มถ้วยบักใหญ่ โอ้ ตัว
เอาเลยบ่วงน้อย
มากินนำกันเด้อ ทุกคน
โอ้ ที่รักเข้ามาแล้ว
แซ่บๆ นำกัน
มาแล้ว
ที่รักเข้ามา
โอ้ บ่าวหน้าก็มาแล้ว
ลูกเขยแม่
โอ้ย บ่เอิ้น เอิ้นหมดน้ำบ้านนั่นก็ได้แล้วลูกเอ้ย เอิ้นแนวนั้นก็ถืกกันเลย
จะเขาฟังมันเป็นอะไรบุ
เออ เอิ้นส่ำนั้นก็ได้แหละ เป็นอันเดียวกันหั่นแหละ ที่ว่า เออ ลูกเขยมาแล้วก็คือว่าอยากอ้างแต่ลูกเขยเนาะพี่น้องเนาะ บ่จำเป็นเว้าดอกแบบนั้นนะ พูดลูกเขยแม่มอนก็มาแล้ว
นะ บ่าวหน้าก็มาแล้วนะ เว้าแนวนี้นะ มันบ่คือเนาะ
อันนั้นบ่พาลูกพาหลานเอิ้นนั่นนะฮะ ที่คำที่ว่าบ่าวหน้านะ เออ แม่มอนนั่นพาลูกพาหลานเอิ้นนั่นนะฮะ บ่แม่นหยังดอก สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาทันเวลาพอดี
เฮาก็สบายดีหลายรอบอีหลีได้พี่น้อง
กินข้าวสามัคคีเด้อ มา มา มา
สบายดีเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย
สองแล้ว
กินเสาสามัคคี แกงหน่อไม้รวมหมู่มื้อนี้ ลูกเต้ามา แกงหน่อไม้ซุมกัน
แซ่บไหมเนาะ
แม่น้อย น้องนัด มา
พอหนัง
โอ้ย ไปหาเห็ดก่อนเด้อ สะแบบนี้นะ
หาเห็ดเนาะ
ไปเนาะ
โลก็หลายคนหนึ่ง
โลก็หลายก็แล้วแต่ดวง
โอ้ย ดวงไผดวงมัน
คือเพาะเหรอ
คือเพาะ
โลก็เฮาก็โลอีก ดวงไผดวงมัน
เนาะ แล้วเราก็เปิดเลย
บ่คือกันได้
ไปหาคุณบ่
แล้วมันมีทางนี้มันบ่มีเนาะ
ไปที่เขาแล้วแล้วเขาพากันไป
ก็เลย มันเลย
ต้องทิ้งบ่กินบ่
กินได้ ซื้อข้าวกล่องให้เพิ่นกินแล้ว ซื้อข้าวกล่องแล้ว ข้าวกล่องกล่องหนึ่ง 18,000
ข้าวเหนียวบ่
มันขึ้นเนาะ
น้ำตลาดนะฮะ เขาขายข้าวตลาดนี่เด้อ มีกุ้งมีหยังใส่ เขาจะเอาอันใด เอาอันนั้น
ขึ้นหมดทุกอันพันแนว
เอานี่เด้อ กับอันนี้เด้อ
แซ่บเป็นใหม่ๆ
อ่อน
แซ่บเนาะ
อ่อน
ปรุงชุดหน้าก่อนที่ซับให้เท่าไป
อ่อนแท้เลยอะ เนื้อ
ชุดนี้เอามากินก่อน แล้วก็สองเทื่อนี่แหละกิน
เราซื้อให้เจ้าแล้วเนาะ
ปรุงชุดหน้ายังซับให้ว่า
บ่เค็มบ่
บ่ พอดี บ่เค็มพอดี แซ่บๆ ฝีมือยอดเยี่ยม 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 พี่น้อง แม่หมอนบอกบ่ถูกนะ
ข้าวเอา
บอกข้าว
บอกข้าวยังบ่ทัน
ฝีมือยอดเยี่ยม ฝีมือยอดเยี่ยม
จะหลอกหัวอยู่มา เพื่อนบ่ได้อัดไว้
อัดข้างหลัง
ข้างหน้าไว้อัดบ่ หัวเขาเลย
บ่ ในเฮือน อัดหัว ล็อกหัว
อัดก็ได้หัว ล็อกหัวเขา นี่เลย
ทิ้งเพิ่นกินข้าวกล่องแล้ว เพิ่นเลยบ่ได้กินน้ำ
กินข้าวแล้วยิ้ม
เมือแล้ว เออหลาก็ไปแล้ว
นางหลาก็ไปหาเห็ดแล้วเด้อ นางหลาไปหาเห็ด มานี่แหละ มื้อเช้านี่มาซักเครื่องอยู่เฮือนแม่นี่แล้ว มื้อเช้านี่ จะหาเห็ด เพิ่นมา เฮาสิไปหาเห็ด เพิ่นมา เอาเครื่องมาตากแล้วไปหาเห็ดเลย
เขาเจ้ารักกันได้อย่างเงี้ย
มาเอารถนะเฮือนแม่นี่แหละไป
กินข้าวเจ้าก็น่าจะได้
อืม
อมแต่อื่นเนาะ
มาอยู่มาหาอยู่นางหลาก็มาหาแม่อยู่เด้อบริป้าบริทิมแม่มอนบริป้าบริทิม เมื่อวานเนี่ยก็มาเอาของกินนี่แหละเมื่อในเฮือนนี่แหละเมื่อ
หักไปถ่ายเอาเพิ่น
หากบริทายเอาเพิ่น เราบ่ได้ไปอยู่แล้วก็อยู่เฮือนแตกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ไปอยู่ดอกมาตูกระต๊อบกระแตบอันบอนนั้น นางอ้นน้อยไปถ่ายน่ะ อยู่เฮือนแตกคือเก่าเพราะว่าเมื่อวานนี่พี่น้องทั้งมันสาวแตกคันโทรมา เขาสีเข่าให้นางหลาไปเอาเข่าเมื่อวานนี่ค่ะ นางหลาก็มารถในเฮือนนี่แหละไปเอาเข่าอยู่ นำพี่น้อง ทางเถาแตก ไปส่งเข่าให้ผัวเขาสีเข่าให้ บ่ให้นางหลาไปไสให้อยู่ในเฮือนนั่นแหละเดี๋ยวนี้นะบ่ได้หนีไปไสดอกพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนเถาแตกนั่นแหละบ่ได้ไปอยู่ป่าอยู่ดงดอก
เพื่อนมามองกันอยู่แล้วเนาะ
อยู่เฮือนผัวคือเก่า
แม่นนะ
เอาทางนั้นเขาก็อยากปลาลูกเขาตาย เขาก็ไปอยากให้หนี้ไปไสละบัด
นั่นแหละ อยู่ไปส่งเขาส่งน้ำ
ตัวกัน
เอาไม่ได้ผู้ส่งข้าวส่งน้ำเด้
อืม
ครับ
เขามีส่งเขาคาราบอยู่
คันทางนี้บริอยู่ในเฮือนทางนี้กับปะคือกันแหละบ่ไปส่งคือกันแหละ
อืม
เรื่องมันเป็นในนั้น เขาก็เลยซีเขาให้นางหลาไปเอาเขาเมื่อวานนี่ค่ะ
อืม
เอาเขามาหนึ่งไปส่งให้น้องเขาให้ลูกให้หลานเขา
อืม
มีแต่พี่น้องทางดงบังพนแหละอันบนน้ำแน่หัน
อืม
อันพ่อหันบริสนแล้วพ่อน่ะ แล้วปล่อยแล้วพ่อน่ะ
แม่เราอะ
แม่ตายแล้วแม่บ่มีแม่น่ะ
แม่ยา
แม่ตายแต่หึงยังแต่พ่อ
แม่ขอหมอเขาเลย
โอ้แซ่บเลย
แกงหน่อไม้ต้องกินข้าวเจ้ามันแซ่บ
มันต่อกันเนาะ
เข้ากัน นั่นคือบ่เอาข้าว
เด้
พอบ่
พอแล้วยังบ่หมดกัน
ลูกคนนี้กินน้ำพอคนนี้
ไปยึดกระต่ายเลย
ลูกคนนั้น
ว่างลม กินข้าวมาได้
อาตีกินข้าวบ่หาอาตี
ได้ที่อ้ำ
ดี
คือจีน
กินข้าวดีดอก
เนี่ยอ๋ออาตีกันยาเราจีน
นั่นมันคือตี
คือเจ็กคือจีนเนี่ยมันกัน
มันคือลูกจีนเออมันอาตี
อืม
คือจีนค่ะ แซ่บเลยแกงหน่อไม้มึงเนี่ย แซ่บกินหลายคนนั่นนี่แซ่บ
ทำไมใหม่หวานหวาน
อืม
ใหม่ๆ
พริกโดดมั้ง
กัดเราเด้อลูกโดดเปิดไว้ค่ะ
ตามมาแกงเนาะ
มันอ่อนน้ำเนาะมันหวานมันอ่อน
เผ็ดเท่าได้มันเผ็ดข่อยนะ
เผ็ดขัดเลย
อืม แต่แม่จุจีแต่แม่กิโล
เห็ดเพาะเอา
เห็ดเพาะสุดอยู่นี่
หาสองเห็ดเพาะก่อน
หมดแล้ว
เบิดอยู่นี่แล้ว
นะ
เฮ็ดเพาะน้อยเดียวมันเห็นมัน
บัวลายเนาะ
บ่หลาย เขาจะหาเก็บมาได้หลายนี่ก็บอก
เห็ดมาจะใช้น่ะ
น้องทองไปหา
ฮู้อยู่ว่าสิแกงหน่อไม้ก็ได้
น้องทองเราไปหาเนาะทองกันเนาะทองเนาะอ้นมือเจ้าหน่อยหนึ่งเนาะ เราไปข้าวเดียวแหละ
แป๊บเดียวนึง ไปแป๊บเดียวนึง
ไม่ข้าวเดียวเราก็มาเลย ไปลองหาอีกมาแรง
ตั้งต่อกันหากินเหงาจะถึงถูกเลยจ้ะ
ได้แล้ว แกง ล่างมาก
แกงเห็ดเพาะเนาะ
ไปหาเนาะว่าโอลีไปหาเฮ็ดได้มื้อนี้นะ บ่สนน้ำยังเลยไปหาเฮ็ดก่อนนะ
ตัวนี้เฮ็ดก่อนแล้วเหรอ
เตรียมทางเลย
เจ้าหัวสิหาเป็นน้ำหมูอยู่ติ
เรา
เป็น เฮ็ดเพาะก็ยังฮู้จักมันออกไปได้
อืม
นั่นบ่
มาจ้าอันนี้ฉันก็บ่เป็นแม่กันเลยลูกเอ้ย
อ่า เป็นอยู่แม่ข่อยน่ะแต่ข่อยบ่เคยเห็นเจ้าหาเห็ดเพาะเนาะ
นั่น
<laughs> มันยังจะอย่างใครเฮ็ดอะไร
ก็บ่ทันนะจะเฮ็ดเจ้าใหญ่มานี่สภาพการข่อยก็เปลี่ยนไป
อืม
แต่ตอนเจ้าน้อยๆเป็นคนใด
อ้าวข่อยสิถาเบิ่ง
มันขึ้นบ้าง
เนี่ย เลี้ยงลูกเลี้ยงน้อยทำได้แม่ก็สุขก็ทน แม่นั้นจุเจ้าใหญ่เลยบ่เห็นข่อยไปหาเห็ดข่อยไปเฮ็ดเรื่องอื่นบัดนี้ มันเป็นแนวนั้นนะ
นั่นแนวอื่นเนาะ
ทำไมที่ลูกใหญ่เป็นสาวแม่ไปหาเห็ดอยู่
ลูกแล้วหามันบ่
เอาผลิตการเฮ็ดงานอย่างอื่นเด้ เขาอยู่ทำงานกับเบื้องเขาหากินเลี้ยงก่อน
เห็ดเพาะมันพอหา มันอยู่ออกไปโล่งๆเนาะ
อยากได้หลายๆอันหนึ่งเห็ดเพาะอยากกินหนึ่ง
มันบ่อยู่ป่าอยู่ดงคือเห็ดปวก
อืมมันลงแล้ว
หนึ่งเห็ดแดงมันยาว
อืม
ฮะ
อยู่แถวเดินแถวหยัง
เออ พาหาดอก
หนึ่งเห็ดแดงมันยาวเห็ดเพาะ
ทางคนเห็ดปวกบัดบุป่าบุดอนเนาะ
บูได้เห็ดปวกยุงอีก
อ๋องงใส่ฉันยาไป
อ้าวคลิปนี้กับแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อบาย
อืม
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบาย